ไม่รู้ช้ากว่าเราแล้วเนี่ยจะไม่ได้ อันก็เป็นสิ่งที่เราจะนำมาช่วยอันอันหนึ่งที่เราพบว่าจะช่วยแพทย์ได้คือเรื่องของการส่องกล้อง ก็เป็นที่มาของคณะแพทยศาสตร์กับคณะวิศวกรรมคือเราต้องมี แต่นี่ปัญหาของจุฬาคือเรา มีนิติบุคคลอันเดียวคือจุฬาลงกรณ์มหาลัย เราจึงต้องมีสิ่งที่เรียกว่าสตาร์ทอัพขึ้นมา อันนี้ก็เป็นสตาร์ทอัพตัวแรกๆของจุฬาลงกรณ์มหาลัยนะครับ ในความร่วมมือกับบริษัท อี เอส เอ็ม นะครับ ก็เป็นตัวแรกที่จะดูในเรื่องตรงนี้นะครับ ก็ product ชิ้นนี้เนี่ยทางตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนขอ อย. นะครับ แต่ต้องขอบคุณทางบำรุงราษฎร์ที่ไว้ใจเราแล้วก็เห็นความสำคัญของระบบนี้ในการมาตรวจที่จุฬาเนี่ย product ชิ้นนี้เนี่ยเราได้ทำการวิจัยนะครับนำเสนอผลงานในระดับนานาชาติ ล่าสุดก็จะมีการตีพิมพ์ใน journal วารสารที่ถือว่าเป็นระดับต้นๆของ โลกนะครับ ก็คือเราพบว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้ของเราเนี่ยเมื่อเทียบกับ commercial product ที่มี ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริษัทต่างประเทศนะครับ เราสามารถใช้ได้กับกล้องทุกยี่ห้อนะครับ แล้วก็ความไวของมันเนี่ยเท่าเทียมกันในเรื่องของการตรวจหาติ่งเนื้อสังเกตว่าบางรูปเนี่ยแทบจะเรียกว่าปุ๊บปุ๊บถ้าเราถอยกล้องเร็วกว่าเราจะมองไม่เห็น สิ่งที่เหนือกว่านั้นของระบบตรงนี้ก็คือว่า ดูตรงซ้ายนะครับ hyperplastic มันหมายความว่ายังไม่ใช่มะเร็ง เราไม่กล้าเอาใส่สีแดง ถ้าเป็นสีเหลืองนะครับลอง run วิดีโอไปเลยมาอันจะเป็นสีเหลือง neoplastic คืออันที่อาจารย์จะต้องตัดออก ฉะนั้นถ้า มองไม่ทันตัดไม่ได้ก็จะ miss ตรงนี้ไปงั้นเราพบว่าความแม่นยำของระบบเราตอนนี้เนี่ยชนะของ commercial product ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ก็ยังจะอีกนิดนึงครับ